สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ทุกท่านจ้านี่นะคะ เตรียมตัวซน เตรียมตัวไปซนนะคะ วันนี้ไม่รู้อะไรจะพังนะคะแม่แม่ <laughs>
ไม่ไปไม่ต้องใส่แยงใช่ไหม
ฮะไม่ต้องใส่แยงไปยืนไปยืนรอๆเขากลัว
ไปยืนรอเฉย
เขากลัวไปพังเกยขึ้นช้างเขาอีกนะเขาเลยไม่ให้ใส่แยงไปนะคะอ๋อจะออกไปอ่ารับแขกนะคะอ่าวันนี้มีอ่าแขก วี ไอ พี มาเยี่ยมนะคะ ก็พาแม่พลอยกับน้องภูเบศนะคะ ไปต้อนรับนะคะ แขก วี ไอ พี นะคะ ตอนนี้อาบน้ำอยู่ มารอลุ้นนะคะ จะได้พอสามวิไหมนะคะ อาการอาบน้ำของเขา <laughs> อืออืออือนั่นนั่นเอาแล้วแม่จ๋าเริ่มแล้วนะคะ <laughs> พลอยถอยไปพลอยไปลูกถอยไป อุ้ย สองวิก็บ่ฮอด เยอะ
เจ็บไหมนั่น
เจ็บไหมตีหัวเจ้าของ เอ้า
ตีหัวตัวเองคือ
อืม เอออ่ะ นั่งดีๆเอา เร็วๆเออ
ล่างหมดเลย
เออฮะ
ล่างหมดเลย
<laughs> พอถามว่าอาบน้ำเหรอนั่น <laughs>
มอมแมมเลย
มอมมาก เดี๋ยวจะไปหาโซ่มาต่อไว้ตอนออกมากลับมาจากนู่นจะให้ต่อโซ่ยาวไว้ ต่อโซ่ยาวไว้รอ ให้วิ่งเล่น ดู พลังไม่เคยตก เอา
เหมือนน้อง
จะไปไหนแม่กินน้ำก่อน อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเดี๋ยวได้ไป
อย่าเพิ่งรีบทานให้แม่กินน้ำก่อน
ดู
แม่พลอยดึงลูกไว้หน่อยวะ
วิ่ง จะ จะไปชนซ้ายชนขวาตลอดเอา แต่เบิ้งคนนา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 นเป็นยังไง เป็นยังไง
รัดคอนะหนูรัดคอนะ
จือบอ นั่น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  นั่น จือบอ
รัดคอนะวะหายใจออก
หืม <laughs> จือบอเอา
นี่หูจักบ่ล่ะ
อันนี้หูจากบออีหยังนั่น
ของขวัญ
อืม <laughs> ของขวัญ
หูหูจักของขวัญบ่ล่ะ
พอถือของขวัญไปเอาหนี <laughs> หนีพ่อเอาหนี อย่าเพิ่งไปยังอาบน้ำบ่เสร็จ
ดึงลูกไว้แม่พลอย
ถอยมาลูกถอยมาถอยมาอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไป
อยากได้ของขวัญบ่ล่ะ
โอ้ย นอนลงนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆลูก อะ เอา มาแล้วทางไหน
เดินลัดทุ่งมา
โอ้ นี่นะคะ พลอยถอยมาลูกถอยมาอย่าเพิ่งไปยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ เบ็ดไม่ต้องรีบลูกยังเหลือเวลาอีกเยอะ
ของขวัญบ่
ได้ไปแน่นอนไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบลูกยังไงวันนี้ก็ได้เที่ยวนะคะวันนี้ก็ยังไงก็ได้เที่ยว
นี่ของขวัญกินโบแดงนะหนู
<laughs> โอ้โอ้ โอ้ยอยากไปแห้ง
ไปประกวดอยู่ไสเหรอ
เบิ้ง ฮะ
ถามมาเต้ยดอกไปประกวดอยู่ไส
เขาบอกว่าให้ไปศูนย์โค้ชแล้วเขาบอกให้ไปยืนยืนลอยๆอยู่ตรงอะไรนะรูปปั้นช้าง
เอาทำไมไปลื้อเกยอีก
มันจะไปพับ มันจะบ่ได้ไปพังรูปปั้นเขาอีกบ่มื้อนี้ วันนี้ไม่ได้พาไปลื้อเกยนะ <laughs> กลัวกลัวเจ้าหน้าที่ไม่มีงานทำนะคะเบสไปไปพังเกยช้างเขา <laughs> ไง
ไม่เป็นไรหรอกไปก็ไปวะไปแป๊บเดียว
รอพร้อมชีวิตไหมนี่
โอ้ยเบสมันสิอาบน้ำแล้วว่ามันสิได้ไปบ่ลูกเล่นคุกขี้เถ้าอยู่จังซี่นะ คุกทรายอะดู พาไป ไปไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นขั้วลิมันเด่น
ควร
เล่นเข้ามา
<laughs> กลัวหลินะคะไม่
มึงคอยดูนะมึงคอยดู
ไม่ถูกกับอโม <laughs> ไปเดี๋ยวเตยพาไปลูกอาบน้ำให้มันเสร็จก่อนหนูก็อย่าไปคุกทรายอะ
อาบน้ำให้เสร็จก่อนแล้วค่อยไป
<laughs> พ่อก็ถือ ของขวัญชิ้นโบแดงของเบสอยู่นะคะนะคะ มีการทักทายด้วย นั่นเนาะนั้นนั้นนั้นเบิ้งเบิ้งเขาทำนะคะ ก็ทำ แม่แม่เดี๋ยวไปติดตามดูนะคะว่า อยู่ที่นู่นเป็นยังไงนะคะแม่แม่จ๋านะคะฝากติดตามด้วยนะคะช่องน้องเมษาภูเบศแล้วก็ช่องพายทองคำน้องภูเบศนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้อยๆของเราด้วยนะคะนะคะเดี๋ยวไปติดตามต่ออีกคลิปหนึ่งนะคะแม่แม่ค่ะสวัสดีค่ะ